ท่ามกลางแสงไฟที่พรั่งพราวของมหานคร มีคฤหาสน์เก่าแก่หลังหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ รายล้อมด้วยกำแพงสูงใหญ่ และต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขา จนบดบังตัวบ้านไว้เกือบมิด ชวนให้รู้สึกถึงความลึกลับและโดดเดี่ยว ราวกับว่าบ้านหลังนี้มีเรื่องราวซับซ้อนซ่อนอยู่ภายใต้ความเงียบงัน ภายในคฤหาสน์หลังนี้มะลิ หญิงสาวผู้มีดวงตาเป็นประกาย แต่แฝงไว้ซึ่งความเหนื่อยล้าจากการทำงาน เธอใช้ชีวิตที่เรียบง่ายในฐานะแม่บ้าน ขยันขันแข็ง และอดทนราวกับตุ่นหญ้าที่พลิ้วไหวตามแรงลมของชีวิต เธอทำงานทุกวันอย่างเงียบๆ ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมของคฤหาสน์ที่แทบจะไร้ชีวิตชีวา เธอรู้จักทุกกระเบื้อง ทุกบานประตู ทุกภาพหวันบนผนัง และทุกเสียงเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังใหญ่ แต่คนที่เธอแทบไม่รู้จักเลย คือเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้ คุณวิวัฒน์สุรเดช มหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยีผู้ลึกลับ ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ และปรากฏตัวที่บ้านหลังนี้เพียงไม่กี่ครั้งต่อปี มะลิเคยได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆของคุณวิวัฒน์จากชั้นบน ได้ยินเสียงไอคอกแคกยามดึก และเคยเห็นเงาตะคุ่มของเขาที่ผ่านหน้าต่างบานใหญ่ไปอย่างรวดเร็ว เธอไม่เคยพูดคุยกับเขาโดยตรง มีเพียงการพยักหน้าเล็กน้อย หรือคำสั่งสั้นๆ ผ่านผู้จัดการบ้านเท่านั้น ชีวิตของเธอดำเนินไปอย่างเรียบง่าย และคาดเดาได้ เธอไม่เคยคิดฝันถึงสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการมีชีวิตที่สงบสุข และสามารถส่งเงินกลับไปจุนเจือครอบครัวที่อยู่ชนบทห่างไกล นั่นคือทั้งหมดที่เธอต้องการ วันหนึ่ง ในบ่ายที่เงียบสงบ แสงอาทิตย์ยามบ่ายทอดเงาอ่อนโยนลงบนพื้นหินหมากอ่อนของโถงทางเข้า บรรยากาศภายในคฤหาสน์เหมือนเช่นเคย คือความเงียบงันที่คุ้นชิน จู่ๆ เสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้นอย่างไม่คุ้นหู มะลิเดินไปเปิดประตูด้วยความเคยชิน พบกับบุรุษไปรษณีย์ที่ยืนถือซองจดหมายสีขาวขุ่น ซองนั้นดูแตกต่างจากจดหมายทั่วไป เพราะมีตราประทับของสำนักงานกฎหมาย ธรรมนิติและหุ้นส่วน ซึ่งเป็นสำนักงานกฎหมายที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ ประทับไว้อย่างเด่นชัดและดูน่าเกรงขาม ด้วยความงุนงง มือเรียวของมะลิค่อยๆ แกะซองจดหมายออกอย่างระมัดระวัง หัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะเล็กน้อยเมื่อเห็นกระดาษหนาคุณภาพดีด้านใน ในนั้นระบุเพียงสั้นๆ และเป็นทางการว่า เธอได้รับหมายเรียกให้ไปปรากฏตัวที่สำนักงานกฎหมายดังกล่าว ในอีก 3 วันข้างหน้า เพื่อเข้าร่วมการอ่านพินัยกรรมของคุณวิวัฒน์สุรเดช มหาเศรษฐีผู้ล่วงลับที่เพิ่งจากไปอย่างกระทันหันเมื่อกี่เดือนก่อน มะลิอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีก พยายามทำความเข้าใจ เหตุผลใดที่คนอย่างเธอ ซึ่งเป็นเพียงแม่บ้านที่แทบไม่เคยพบหน้าคุณวิวัฒน์เลย ถึงได้รับเชิญให้ไปเข้าร่วมพิธีสำคัญเช่นนี้ ความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในใจคือ นี่อาจเป็นเรื่องการรับเงินช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ หรือของที่ระลึกที่นายจ้าง อาจจะทิ้งไว้ให้พนักงานเก่าแก่เพื่อตอบแทนความภักดี เธอพับจดหมายเก็บใส่กระเป๋าเสื้อ ด้วยความรู้สึกปะปนกันระหว่างความสับสนและความหวังเล็กน้อย ที่แม้แต่ตัวเธอเองก็ยังไม่กล้าให้มันก่อตัวขึ้นมาอย่างจริงจัง เธออาจไม่รู้เลยว่า จดหมายฉบับนี้จะพาเธอเข้าไปสู่เขาวงกตแห่งโชคชะตาที่พลิกผันอย่างคาดไม่ถึง 3 วันผ่านไปอย่างเชื่องช้า ในที่สุด วันนัดหมายก็มาถึง มะลิยืนอยู่หน้าตึกสูงเสียดฟ้าใจกลางกรุงเทพมหานคร สำนักงานกฎหมาย ธรรมนิติและหุ้นส่วน ดูโอ่อ่าและน่าเกรงขามกว่าที่เธอจินตนาการไว้มาก เมื่อก้าวเข้าไปภายใน เธอพบกับโถงทางเดินที่ปูด้วยพรมหนานุ่ม ผนังประดับด้วยภาพศิลปะราคาแพง และบรรยากาศที่เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง ชวนให้หายใจติดขัด เธอถูกนำทางไปยังห้องประชุมขนาดใหญ่ ที่ประดับตกแต่งอย่างหรูหรา ด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้เนื้อดี และโคมไฟระย้าที่ส่องประกายระยิบระยับ ภายในห้องมีบรรดานักธุรกิจชั้นนำ ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทในเครือของคุณวิวัฒน์และญาติห่างๆอีกหลายคนนั่งรออยู่ ทุกคนแต่งกายภูมิฐาน ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยความคาดหวัง และแฝงด้วยความสงสัย เมื่อสายตาของพวกเขาตวัดมามองที่มะลิ ซึ่งสวมเสื้อผ้าชุดเรียบง่าย หัวใจของเธอก็บีบรัดเล็กน้อย เธอรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกปลอมในโลกที่ไม่คุ้นเคยนี้ เป็นเพียงแม่บ้านตัวเล็กๆ ที่หลงเข้ามาในงานเลี้ยงของชนชั้นสูง ทนายความอาวุโส ผู้จัดการมรดก นามว่าคุณธนาคาร ชายวัยกลางคนผู้มีแววตาคมกริบ และท่าทางเคร่งขรือ เริ่มต้นอ่านพินัยกรรมด้วยเสียงที่ชัดเจนและกังวาน รายละเอียดทรัพย์สินถูกแจกแจงอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนในบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก อสังหาริมทรัพย์มูลค่ามหาศาล และกองทุนสำรองจำนวนมหาศาล ที่ทำให้ผู้ฟังหลายคนถึงกับกลืนน้ำลายเงียบๆ ด้วยความโลภที่ฉายชัดในแววตา บรรยากาศในห้องประชุมตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทนายความอ่านมาถึงส่วนของการแบ่งปัน ทุกคนจับจ้องรอฟังชื่อของตัวเองอย่างใจจดใจจ่อ ท่ามกลางความเงียบงันที่กดดันจนแทบได้ยินเสียงหายใจของแต่ละคน ทนายความยกแว่นขึ้นเล็กน้อย ปรับท่านั่ง ก่อนที่จะอ่านประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงที่เน้นย้ำทุกถ้อยคำ และทรัพย์สินทั้งหมดของข้าพเจ้า ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ บ้านพัก ตลอดจนทรัพย์สินอื่น ๆ ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น ข้าพเจ้าขอพินัยกรรมให้แก่นางสาวมะลิ ผู้ดูแลบ้านของข้าพเจ้าเพียงผู้เดียว โดยไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น ทันทีที่สิ้นเสียง เสียงฮือฮาดังระงมขึ้นในห้องประชุม ราวกับเขื่อนพังทลายลง ผู้บริหารหลายคนลุกขึ้นยืนด้วยความไม่พอใจอย่างเปิดเผย ใบหน้าของพวกเขาแดงก่ำด้วยความโกรธเกรี้ยว ญาติบางคนส่งเสียงอุทานด้วยความตกตะลึงและโวยวายอย่างไม่เชื่อหู มะลิเองยืนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปดวงตาเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน โลกทั้งใบของเธอพลิกคว่ำลงในพริบตา เธอไม่รู้ว่าควรจะดีใจ ตกใจหรือกลัวดี สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้ามันเกินกว่าความฝันใดที่เธอเคยจินตนาการไว้จริง ๆ นี่ไม่ใช่แค่โชค แต่เป็นคลื่นยักษ์ที่จะพัดพาชีวิตของเธอไปสู่ทิศทางที่ไม่เคยรู้จัก ท่ามกลางความโกลาหลในห้องประชุม ความทรงจำเก่าๆ ค่อยๆ ผุดขึ้นในห้วงความคิดของมะลิ คุณวิวัฒน์สุรเดชเศรษฐีพันล้านผู้ซึ่งใช้ชีวิตอย่างสันโดษในคฤหาสน์หลังนั้น เขาเป็นคนเก็บตัว ไม่ชอบสังคม ไม่เคยมีครอบครัว มีเพียงมะลิและผู้จัดการบ้านเท่านั้น ที่ได้พบเจอเขาเป็นบางครั้งบางคราว ในความเงียบสงบของบ้านหลังใหญ่ มะลิจำได้ว่าคุณวิวัฒน์มักจะนั่งอยู่ในห้องสมุดขนาดใหญ่ของคฤหาสน์ หนังสือมากมายเรียงรายเต็มผนังสูงจรดเพดาน เขาจะจมดิ่งอยู่กับโลกของตัวเลขและรหัสคอมพิวเตอร์ บางครั้งมะลิเดินเข้าไปทำความสะอาดห้องสมุดอย่างเงียบๆ เธอพยายามจะไม่รบกวนการทำงานของเขา เธอมักจะเห็นคุณวิวัฒน์นั่งอยู่ตรงนั้น มีเพียงเสียงคลิกของคีย์บอร์ดที่ดังเป็นจังหวะ และกลิ่นกาแฟคั่วเข้มที่ลอยอบอวลไปทั่วห้อง ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศประจำห้องนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณวิวัฒน์ทำเอกสารสำคัญบางอย่างหล่นกระจายเกลื่อนพื้นเต็มไปหมด มะลิรีบเข้าไปช่วยเก็บงำอย่างรวดเร็วและเป็นระเบียบ เรียงลำดับตามที่เห็น คุณวิวัฒน์เงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยแววตาที่มะลิไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าจากการตรากตรำทำงานหนัก แต่แฝงไว้ด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างลึกซึ้งที่หาได้ยากในผู้คนรอบตัวเขา เขาพยักหน้าให้เธอเล็กน้อยโดยไม่พูดอะไร นั่นคือครั้งแรกและครั้งเดียวที่พวกเขาสบตากันนานกว่าปกติ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่เชื่อมโยงคนสองโลกเข้าด้วยกัน อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเธอเห็นคุณวิวัฒน์ล้มตัวลงจากการอ่อนเพลียที่หน้าห้องสมุดมะลิรีบเข้ามาประคองและหายาให้ โดยไม่ต้องรอคำสั่ง หรือคิดถึงตำแหน่งนายจ้างหรือลูกจ้าง เธอทำไปโดยสัญชาตญาณด้วยความเมตตาที่บริสุทธิ์ คุณวิวัฒน์มองเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชม เขาไม่ได้พูดอะไร แต่รอยยิ้มเล็ก ๆ ที่ปรากฏบนใบหน้าซีดเซียวของเขาในวันนั้น ยังคงประทับอยู่ในใจมะลิอย่างไม่ลืมเลือน มะลิไม่เคยรู้เลยว่าการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านั้น การดูแลบ้านด้วยความซุ่มซ่ามแต่จริงใจ การมองเห็นความเหนื่อยล้าที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความยิ่งใหญ่ของคุณวิวัฒน์และการมอบความช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน จะถูกจดจำและตีค่าอย่างสูงส่งในใจของชายผู้โดดเดี่ยวคนนั้น คุณวิวัฒน์ผู้ซึ่งประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจจนเป็นที่ประจักษ์ แต่กลับอาจจะขาดแคลนซึ่งความจริงใจและความเอื้อเฟื้อที่แท้จริงในชีวิต พินัยกรรมฉบับนี้จึงไม่ใช่เพียงการยกมรดก แต่เป็นเหมือนการมอบมรดกทางใจและความเชื่อมั่น ให้กับใครสักคนที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม พริบตาเดียว ข่าวการรับมรดกของมะลิก็แพร่สะพัดไปทั่ววงการธุรกิจและสังคม ชื่อของแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่ง ถูกกล่าวขานไปทุกสื่อ สื่อมวลชนต่างรุมล้อมคฤหาสน์หลังเก่า ราวกับผึ้งเพิ่งแตกรัง เพื่อพยายามจะล้วงความลับและเรื่องราวชีวิตของเธอให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มะลิรู้สึกเหมือนตกอยู่ในพายุชีวิต เธอถูกลากเข้าสู่โลกที่ไม่เคยรู้จัก โลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความโลภและความกดดัน ญาติของคุณวิวัฒน์เริ่มรวมตัวกันฟ้องร้องคดีความ ทนายความของคุณวิวัฒน์เตือนเธอถึงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ มะลิมองออกไปนอกหน้าต่าง รู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรงทอง ท่ามกลางความกดดันมะลิใช้เวลาเงียบๆทบทวน เธอตัดสินใจที่จะไม่หนี เธอเริ่มศึกษาเกี่ยวกับบริษัทของคุณวิวัฒน์อ่านบันทึกส่วนตัวของเขา และค่อยๆเข้าใจว่าเขาไม่ใช่แค่เศรษฐี แต่เป็นนักคิดที่มีวิสัยทัศน์ มะลิเริ่มเห็นความลับในพินัยกรรมนี้ ไม่ใช่แค่มรดกทางวัตถุ แต่เป็นความหวังและภารกิจที่ถูกส่งต่อ หลังจากศึกษาอย่างหนัก มะลิตัดสินใจที่จะไม่ขายบริษัท เธอประกาศว่าจะบริหารมันด้วยตัวของตัวเอง ด้วยความมุ่งมั่นและหัวใจที่บริสุทธิ์ จากราชินีแม่บ้านในสายตาของผู้คน สู่ผู้นำที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม เธอพิสูจน์ให้เห็นว่า คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ฐานะ แต่อยู่ที่ความตั้งใจจริง เรื่องราวของมะลิกลายเป็นตำนาน เธอสานต่อเจตนารมณ์ของคุณวิวัฒน์สร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับโลก มรดกที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงทรัพย์สิน แต่เป็นโอกาสและคุณค่าที่เราสร้างไว้